สวัสดีค่ะ ต้อนรับนะคะสู่ธุรกิจนะคะข้าวหมูทอดไข่ยางมะตูมคำโป่งนะคะ เอ่อตอนนี้นะคะขอแนะนำตัวเองนิดนึงนะคะ ชื่ออาจารย์ปิ่นโตนะคะ อาจารย์ Surangkana Diary โชคชโยนะคะ เป็นเจ้าของแบรนด์ธุรกิจนะคะ ข้าวหมูทอดไข่ยางมะตูมคำโป่งนะคะ ก็ขอต้อนรับนักธุรกิจทุกคนนะคะที่มาซื้อนะคะในเรื่องของตัวธุรกิจไปนะคะ แล้วก็ไปลงสาขาแต่ละสาขาที่ทุกคนนะคะลงนะคะไว้นะคะ ตอนนี้นะคะจำโตก็เคยมาต้อนรับนะคะสู่ครอบครัวข้าวหมูทอดคำโป่งนะคะ ตรงนั้นสำหรับคนที่นะคะที่ได้ซื้อแฟรนไชส์เรียบร้อยแล้วเปิดร้านอาหารแล้วนะคะและใช้แอปพลิเคชันในการทำธุรกิจแล้วนะคะ ตอนนี้บอกว่าเลยว่าเป็นเรื่องที่โชคดีค่ะ เพราะตอนนี้ธุรกิจนะคะ มันจะปรับไซส์ตัวเองใหม่ค่ะ ต่อไปนี้นะคะพฤติกรรมของลูกค้าส่วนใหญ่นะคะ จะสั่งอาหารผ่าน แอปพลิเคชัน ผ่านออนไลน์ ผ่านเว็บไซต์ทั้งหมดแล้วนะคะ ฉะนั้นร้านอาหารที่ไปเสียค่าเช่าอยู่ข้างนอกเนี่ย มันก็จะต้องเสียค่าเช่าเสียค่าคนงานใช่ไหมคะ คือตอนนี้ไซส์ของธุรกิจมันจะค่อนข้างขยับมา คือทำงานที่บ้านได้ทำงานที่ใน เขาเรียกในในพื้นที่ area ที่ไม่เสียค่าเช่า คือพื้นที่เราบ้านเราทาวน์เฮาส์เราหรือบ้านแล้วแต่นะคะ สามารถตั้งเป็นร้านค้าได้นะคะ และตอนนี้คือยุคมันเปลี่ยนไปแล้ว ฉะนั้นคุณโชคดีมากที่ทำธุรกิจนะคะ ข้าวหมูทอดคำโป่งของใจเป็นโต เพราะว่าคุณได้เริ่มธุรกิจนะคะ ในหลักพันนะคะ แต่ว่ารายได้ของคุณนะคะ จะมากกว่าหลักพันหลักหมื่นหลักแสนอยู่กับยอดขายของแต่ละพื้นที่ เพราะจริงๆแล้วข้าวหมูทอดที่จำเป็นนำมาทำวันนี้นะคะ เป็นธุรกิจเนี่ยนะคะ เป็นอาหารที่ทานง่ายๆ และเป็นเมนูท็อปฮิตนะคะ ส่วนสูตรก็จะมีอยู่ข้างล่างนะคะ ที่จำโตแนบไว้ ใครที่เป็นกุ๊กเป็นเชฟอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถปรับเปลี่ยนสูตรตัวเองให้เข้ากับคนในพื้นที่ได้เลย ไม่ต้องซีเรียสนะคะ แต่ขอให้อยู่ในแบรนด์เดียวกันคือแบรนด์นะคะ ข้าวหมูทอดไข่ยางมะตูมคำโป่งนะคะ เพราะว่าแบรนด์นี้จะเป็นตัวสร้างเพื่อให้เข้มแข็ง แล้วก็สามารถที่จะทำ เรียกว่า marketing การตลาดออนไลน์ภาพรวมให้ทั้งหมดนะคะ แบรนด์เราจะดังนะคะ แล้วก็จะเป็นจะมีชื่อเสียงนะคะ แล้วก็สามารถที่คนมากินแล้วก็สามารถจับต้องราคาได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นขายข้าวหมูทอดนะคะ ส่วนข้าวหมูทอดเนี่ยนะคะทำได้สองแบบคือใช้เป็นตัวใช้เป็นหมูสามชั้นนะคะ ตรงนั้นในการทำนะคะ เป็นทอดทอดน้ำปลานะคะ หรือว่าชุบแป้งทอดนะคะ ส่วน packaging นะคะ สามารถปรับเปลี่ยนเข้ากับพื้นที่ได้เลยค่ะนะคะ ใครที่รักโลกร้อนก็ใช้เป็นกะเขาเรียกว่าเป็น กล่องโฟมไม่กล่องกระดาษนะไม่ใช่กล่องโฟมนะกล่องกระดาษนะคะ แล้วก็สามารถที่จะส่งลูกค้าได้เลยตรงนี้เนาะฉะนั้นใครทำธุรกิจตรงนี้ปุ๊บเนี่ยไม่ต้องกังวลว่าจะขายไม่ได้ค่ะ คุณขายได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะคะ ขึ้นอยู่กับการที่คุณจะเริ่มในการขายนะคะ มาเรียนรู้แอปพลิเคชันนะคะของ Grab Food กับ Food Panda ว่าการใช้เครื่องเป็นอย่างไร เดี๋ยวมาเรียนรู้อยู่ในในในเพจในในเฟซเพจกลุ่มปิดนะคะ ตรงนั้นเนาะส่วนใครจะเพิ่มสาขาต่างๆ ก็ inbox มาหาจำตัวได้เลยนะคะ จะจะมีทีมงานและบางทีจำตัวก็จะคนตอบเองด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็นทีมงานด้วยตรงนั้นนะคะ แล้วก็ทุกเดือนจะมีการไลฟ์สดนะคะ <laughs> น้องเหมียวค่ะ ทุกเดือนจะมีการไลฟ์สดนะคะ ไลฟ์สดเพื่อที่จะอัปเดตข้อมูลให้กับนักธุรกิจทุกคนนะคะ สามารถปรับเปลี่ยนกับให้เข้ากับกลุ่มลูกค้า บางทีอาจจะมีเรื่องของตัวโปรโมชั่นนะคะ หรือต่างๆใน Grab Food นะคะอาจจะเป็นตัวสามารถจะทำโปรโมชั่นให้ได้ ก็จะทำให้สำหรับเป็นบางเดือนเพื่อเรียกให้ลูกค้าเราเข้ามาในทานทานอาหารหรือข้าวหมูทอดของเราให้ให้มากขึ้นนะคะ ตรงนั้นเนาะก็นะคะใครที่อยู่ครอบครัวนี้นะคะ รับรองว่าคุณมีรายได้แน่นอนนะคะ ใครทำแล้วดีบอกต่อให้กับเพื่อนฝูงด้วยนะคะ เพื่อมาซื้อในแบรนด์ข้าวหมูทอดนะคะยางมะตูมคำโป่งของใจเป็นตัวด้วยนะคะ แล้วก็เป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ สร้างตัวไปด้วยกันตรงนั้นนะคะ ก็ตอนนี้ก็ต้อนรับทุกคนค่ะสู่นะคะข้าวหมูทอดนะคะ มารับรายได้นะคะ หลักหมื่นหลักแสนกันนะคะ ตรงนั้นถึงหลักล้านได้เลยค่ะนะงั้นขอฝากนะคะ แบรนด์นี้นะคะ พัฒนาไปด้วยกันนะคะ มีอะไรเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ จะเป็นตัวไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ